เอ้ย อ้าว ไม่เล่นด้วยหรอกใครจะไปสู้กับคนที่สู้ไม่ได้วะเราสู้กับคนที่ไม่มีทางสู้เท่านั้นแหละ อ้าว
เราช่วยตรงนี้
เอา นอน
มาทางนี้มาทางนี้
ไปอยู่ โดนฉุด
มือหัวโจกวันนี้
ไอ้ยุ้ยเธอต่อยแม่ดีแต่ต่อยฉันทำไมอ่ะ
เหมือน
เปิด คันโยกเปิดคันโยกให้หน่อยโยกเลย
ขอโทษขอโทษ มีปืนนะครับผมมีปืนนะครับอุ้ยอ้าวอี
อย่า เอามา เอามาโยกเลยโยกโยกโยก
ตามไปเร็วตามไปเร็ว
เลยโยกโยก
ไปไปไป
มา เอามา ใครก็ได้ต่อยไอ้เขียวหน่อยใครก็ได้ไอ้เก๋มากไปยุยคันโยก
กันอยู่แล้วกันอยู่กันอยู่
ไปยุยคันโยก เอาเลยไปยุย
เอาวอกเอาวอกเอาวอก
ไปยุย
โอ้โห
พี่เอฟนั้นหนูเป็นบริการแล้วกันหนูจับโยนไม่แม่น
ได้เลยให้คนที่ไปต่อยพี่จูดเอง
ไว้ใจต้มขาไก่ได้เลยไอ้ยุยอย่า พี่เอฟไปเลย
หลบครับหลบหลบพี่
พี่เอฟพี่เอฟ
ไม่มีเอาผ้าไปตักในเครื่องซักผ้า
ให้เข้าเองให้เข้าเอง อย่า ขัดมาตาแล้วขัดมาตา มาตา
มานี่มานี่ไม่ต้องไปไหน
ให้โยนไม่ขึ้น ถอย
ต่อยให้โดนต่อยให้โดน
สวยสวย
พี่คืบจับก็ได้ไอ้เทพมึงจับกู
ฉันได้แล้วฉันได้แล้ว ช่วยด้วย เขียวมัน ฉันทำได้
มุดไปมุดไปมุดไปชูดขวาที่ขวาที่ขวาที่ขวาเย่
เป็นครั้งแรกที่เล่นมาแล้วชูดได้ ให้เอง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 
ไปเลยไปเลยชูด
เป็นไง
สับสับสับให้หมด
ต้มขาไก่แท้หรือเปล่าต้มขาไก่แท้หรือเปล่า อันนี้เล่นยังไงคะ
นี่เอาระเบิดมาใส่นี่
อ๋อเอาระเบิด
ระเบิด
เร็ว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 เดี๋ยวจะให้
โอเค แล้วยังไงต่อเอา ขอโทษมาตา
โอ้ยไอ้เหี้ย
แล้วทำไงต่อทำไงต่อ
เราต้องโยนระเบิด
อย่าให้มันเราอย่าให้มันระเบิดเรา
อ๋อโอเคได้
อย่าให้มันระเบิดเราต้องเก็บทิ้งเก็บทิ้ง
ทำได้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 
ปัง
เอาระเบิดฝั่งเราดีกว่า
อุ้ยไอ้
มาตา
เอาไปยิงเรื่อยเอาไปยิงเรื่อยเร็วเร็วเร็วไปเลย
คือพี่เอง
เอาพี่เอฟเหรอ
มีคนมาด้วย
ทิ้ง
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยจะไปป่วนอย่างเดียวไม่ได้เราต้องยิงระเบิดทิ้งนะ
โอ้ยมากับกูด้วยมาเอาไปไปด้วยกัน
อันนี้กระป๋องอะไรอ่ะ โอ้ยโยนไกเวอร์
อุ้ยมาอีกแล้วระเบิด
ฉันไปไหนอ่ะ
ลงน้ำไปลงไปคู่ได้แหละมา
ไปไปด้วย
หยิบทิ้งหยิบทิ้งเร็วหยิบทิ้ง
โอ้ย
แอบเป็นอย่างนั้น
มันเบียวเก่งมาก อยาก
เฮ้ยใครเอามือกูมาติดวะเนี่ย
เอาขอโทษพี่เอฟหนูนึกว่าลูกบอล พยายามอยู่
ทำไม
ฉันพยายามอยู่
โอ้โหต่อยอีกแล้วต่อยพี่
พี่เอฟหนูไม่ได้ตั้งใจหนูคุ้มกันพี่เอฟเอง
โอ้โหต่อยพี่อะดิ
ให้มาแล้วหนูได้แล้วหนูได้แล้วหนู มาแล้วไอ้ ได้แล้ว อย่า
ใครอะมาที่ต่อยกู
อย่าขวางอย่าขวาง
ไปยืนทำไม
มาแล้วหนูมาแล้ว
เย้ดีมากชุดนอน
ต้มขาไก่เท่สุด
โอ้ยโดนกัน
มาตาโหดมากเนี่ย
ไม่เห็นชนะเลยอ่ะ
โยนไม่ใช่ ไปอยู่อย่างแท้เลยอะไปอยู่
จะโดน
ไปอยู่โยนฝั่งเข้าตัวเองไปอยู่เลิศนะเธอเป็นคนเก่งนะ
ขอโทษผิดพลาดไป
ให้เอง ให้ไปแล้วให้เอง ให้ไปแล้ว
โอ้ยไอ้นี่มันไวจังมาก
ให้ไปแล้วเอ้าหลุดมืออ้าว
ต่อยประเทศเร็วมันจะชุดแล้วมันจะชุดแล้วประเทศ
เอ้ย
ได้
หนูเอง ซ่า ไป อ้าว ยากจังเลยนะ ซึบซึบซึบให้ทำได้
ต่อยแม่งไอ้ ต่อย ไม่ให้เล่นอย่าให้เล่นมาตายอย่าให้เล่น
ช่วยด้วย
มา
ให้เก่งมากให้เก่งสุดๆ
อุ้ยแล้วกูโดนช็อต
ให้ทำได้ให้ทำได้ เอ้ย อ้าว หมาชมพูนี่เป็น ไอ้เตี้ย
ไม่ต่อยโดนไม่โดนกูหรอกไม่มีวันโดนกูหรอก
เอ้ย ไอ้หลบเก่งจริงวะ อ๋อเราสามารถเจอคู่แข่งในเกมได้ด้วยเหรอ
ต่อยเร็ว ไม่ต้องเล่นไม่ต้อง เล่นไปได้อย่าเล่น
เตี้ยดิถอยไป อย่า อย่า ดิฉันทำได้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 
ไปกันทั้งหมดได้แหละ
เป่า
อย่า ไม่นะ สุดยอดไปเลย ในที่สุดฉันก็อยู่จุดสูงสุด
ถอดจอยแล้วตอนเนี้ยบอกเลย
จะถอดทำไม
ไม่ไหวครับ ไงมันลื่นมันลื่น ลื่นลื่น
ไม่รู้
อ้า
ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอขาว
ไอ้เทพมันจะแย่งกูทำไมอ่ะ
เรา ไง
อุ้ย
นี่ไง
เออ
นี่
อ้า
เธอแค้นเขาเหรอ
เอออ้า
อยากไป
ไม่นะ พี่เอฟเอามาหิดมากนะ ทุบทุบปาตาทุบ เออมาตา
โอ้ยน้ำแข็งลื่นลื่นลื่น ลื่นลื่น
เย่กอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
เย้กัดกันหน่อยจ้า
กอดกันหน่อยกอดกันหน่อยนะคะ
ตา
เออไอ
เธอระวังเธออย่าเข้าใกล้ฉัน
พรเทพไปไหน
โอเคโอเค
โอ้แล้วได้ยาวิ่งเร็วมามันเหมาะกันไหมเนี่ยกระดาษนี้
อ้า
เธออย่าเข้าใกล้ฉัน
เออ
วิ่งเร็วเหมาะตรงไหนวะดิ
อ๋อเออ
เออมาตาหิ้วมาตาหิ้ว
ไม่เหมาะเลย
มันเหมาะตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้เธอ
เออมาตา
F F
ไม่
เรามาตัดอีกพวกเด็กเอง
โอ้โห
อ้าอ้า เออ
เธออย่าจับฉัน
เอออ้าวไม่ใช่เอาขอโทษผิดตัว
เออ
เอ้ยอ้า อ้า
เออ เย้กัดกันนายกัดกันนาย
เย่กอดกันหน่อยกอดกันกอดกัน
กัดกันนายกัดกันนาย
กอดกัน
หน้านะไม่ว่า
นี่ไงฟิวไป
ไม่นะ
เย่กอดกันกอดกันกอดกันหน่อยนะ
เย้กัดกันนายกัดกันนาย กัดกันหน่อยนะนี่ยกเลย
หน่อยนะอุ้ยไอ้เทพลอยเทพ ลงมาดิบังอ่ะลง
สักวันหนึ่งฉันจะกินลิงสองตัวนี้ให้ได้
กอดกันหน่อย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 กอดนะกอดกันนะ
เย้กัดกันนาย โอเอโอเอนะโอเอ
เออ
เออุ้ยมันเหมือนพอดรักกันเลยวะ
นะโอเอ โอเอโอเอนะ
อุ้ยเรามีตัวประกอบอยู่ข้างหลังด้วย นี่มันจะ
ช่วยด้วย ฉันขึ้นไม่ได้ อ้า อ้าทำไมอ่ะทำไมกันอีก อ้าทำไมกัน อ้า
ว้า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 
อ้า อ้า
กูไม่ต้องสู้กับ
อ้าไหล ไหลไปแล้วไหลไปแล้ว อ้า อ้าอ้า
ประเทศมึงขยับล้างดิขยับล้างมันเลื่อนมันเลื่อน
อ้า มาตา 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 มาตากัดหูมัน
โอ้โหหมวกกูหลุดแล้ววันนี้
เออ
ช่วยกูด้วย
เออ
ใส่
เออ
ใส่ต้องไป
ไม่รู้เว้ย
มาตานี่มันเจ๋งจริงๆว่ะอ้าว
เอาดิ
พี่เทพเอามาหิดเวอร์
เด้
ทำไมตีแล้วมันเด้งกลับวะ
โอ้ยโอ้ยฉันโดนไม้ทับ ไม่นะ
เล็งอยู่
เออเออโอ้
เทพเล็งปลาใส่มือกูมา
อ้าว
อีทลอยมัน
มาตานี่เอง
ตีตาย ตีตาย
เออ อย่าให้มันขึ้นมาอย่าให้มันขึ้นมามาตา
โอ้ลื่นเลยดิเป็นไงล่ะก็
เนี่ยตรงนั้นน่ะขึ้นยังไงมึงขึ้นได้ปะ
ไม่ได้
วู้
ต้องเอาคืนแล้วประเทศ
ฮู้ เป็ดปักกิ่งมันอร่อยจริงๆเว้ย
เอาแมวทองก่อน
ระหว่างเป็ดปักกิ่งกับแมวย่างอะไรจะโดนกินก่อนกัน
นี่ไง
เออ
โดนแล้ว
อ้า อ้า อ้า
ยังระเบิดไปด้วยนี่
อ้าอ้าโอ้รอด
อุ้ย
ได้เพราะระเบิดเลย
พรเทพ
เออ เออ
โอ้ยจะหล่นอ้าตาย
เออ เอาไอ้ อ้า อ้า
อ๋อ
อ้า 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 พี่มอสหายไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อพี่ตายแล้ว
ไม่นะ
พี่โดดเลย
ไม่นะ
มานี่นะ
อ้า
มานี่
ไม่
มานี่ มานี่
เออ
ไปด้วยกัน
เออ
ตามไม่ เอาตัวเขาแลก
เออ เออ อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เทียบเอาตัว
อ้าอย่าอย่าเออ
อุ้ย
เอ้ยอีเตี้ย เขียวเขียวเขียว เขียวอ้า อ้า
ออลีแม่งน่ากลัวมาก
อ้า อ้า
เจ๊จับไว้
อ้า อ้าจับจับ
โอ้ยจับไม่ได้
จับไปจับ
ลื่นลื่น
มือติด
จับ จับพี่มณฑลจับอยู่
ตามมือติดไหนแล้ว
โอ้จับโอ้
ฉันจับอยู่ปะเนี่ยจับอยู่ฉันจับอยู่
จับอยู่จับอยู่สวยสวย
เจ๊จับไว้เดี๋ยวน้องจะไปโยนปลาให้เอง
เออ
เรียบร้อยมาตากู
เอ้ยเอ้ยอ้าว ไม่เล่นด้วยหรอก
โอ้ยมันไปไกลจัง
ใครจะไปสู้กับคนที่สู้ไม่ได้วะ เราสู้กับคนที่ไม่มีทางสู้เท่านั้นแหละ อ้าว
จับโซ่จับโซ่มันจับโซ่เร็วเร็วเร็ว
โซ่อยู่ไหนโซ่อยู่ไหน
ไม่ได้จับนี่โยนกล้วยขวาง
โซ่โซ่
สวยนั่นแหละ
กลัว
เจ๊หัวโมก
หัวหมวกไม่ได้ดิหัวหมวกมือหลุดเลยนะ
เกาะไว้เกาะไว้
มันเป็นน่ากลัวจังวะ
เกาะไว้ เกาะไว้ เจ๊เอาจากกังจากกังเลยจากกังเลย
ได้เลย
เอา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 เอออ้า
นี่ไงยุ่งนักยุ่งนักหมาน้อย
เออ
โยน
อ้าอีแก
อุ้ยโอ้โหจับไม่ได้
จับโยนจับโยนจับโยน
เจ๊
กลัวกลัวไม่ยอมหรอก
ลื่น
อ้า
เฮ้ย
กล้วยลื่นกล้วย
เจ๊กินกระป๋อง
ลื่นกล้วย
อย่า
เรากล้วยตรงนี้
นี่ไง ลอยเลย
เอา ลอยเลยอ่ะ
ไม่รู้
ปิวออกนอกแมปไปเลย
โอเคเราเริ่มจากการอ้าว อ้าวอ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เธออย่าไป
อุ้ยเอาลื่นโอ้โห
ไม่จริงนะพี่เอฟเออ
จัดการเขาจัดการบอกแล้วพี่ไม่ชอบแบบนี้
โอเค
น่าด่านนี้มันเล่นยากอ่ะจริง
เอ๊ะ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 
เออ
อุ้ย
อ้าว
ต้มข่าไก่ต่อยพี่ปิวเลยมาตา
มันโดน
อ่า
เออ
จัดการต้มข่าไก่ลิฟ
เออ
ได้เจ๊
อ้าว
เออดีมากหลบไปเทพได้
เอ๊ะ ไว้
เออ
หลบไปเทพได้
อย่าอย่า
ไปไหนทางนั้น
อย่าอย่า
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อย่า
ช่วยซ้ำ
โอเค ความสามารถที่ว่าคืออะไรอย่างนั้นเหรอ คือ
คือปล่อยมือ อย่ามาจับอย่ามาเตะต้อง
ฉันยังรอดฉันยังรอดฉันยังรอด
โอ้โห
โอ้ย
อ้าว
อ้าวไฮชนะ
เรียบร้อย
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้แล้วไหลเฉยเลยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมาตา มีข่าวว้ายยา มาตาจะผิดไทยแล้วตะกี้อ่ะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไปไหนอ่ะ และการที่ตัวเราติดไฟแบบนี้คือ damage มาตาเหรอแล้วการที่เราอยู่ในเตาผิงแบบนี้
โอ้ เรียบร้อย
ไม่ damage กู
ก็ตายเหมือนกัน
ก่อน
เจ๊เราจับเพื่อนเผาไฟได้
ทำไมการมีไฟรอบๆตัว มีประโยชน์อย่างไร
ต่อยคนอื่นแรง
อ๋อแต่ต่อยไม่โดนนี่ก็ไม่มีประโยชน์ป่ะ
แต่กูจะตายแล้ว กูตาย
มุมแมลงนี่ใช้ยังไงอ่ะปึ๊บแล้วก็
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ไปกันเลยสิวะพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
พี่อย่าถืออาวุธมันไม่ดี
ทำไมอะครับ
ไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs>
ใครสั่งใครสอนให้เล่นปืนฮะ
จ้ะยิงไม่โดนเลย การมีปืนสำคัญชะไหนแล้วปืนมีประโยชน์ยังไง
โอ้โห ตายเพราะเฮดบัตสองรอบติด
ปืน มีประโยชน์ยังไง ปืนมีประโยชน์ยังไง
เฮ้ยแล้วหันข้างยิงน้ำแข็งดูดิ
นี่ ข้างยิง
ปืนมีประโยชน์ยังไง อ้าวขอบคุณค่ะปืนนี่ก็สนุกดีนะโอเคครับ มาตาเอ้ยเจ๊นี่
ไม่ใช่กู
<laughs> เห็นพุ่งมาคิดว่าเป็นมาตา
กดกันกดกันนะตั้งกดกันกดงานกดกันกดกันเย
เราช่นะ
โอ้ยมาตาไอ้เหี้ย
โอเคดิฉันได้ซีนค่ะ
มาตา โอ้ยมาตา
<laughs>